Line.
แฟชั่นเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ มากที่สุดเวลาเห็นอะไรอะไรครูก็จะเอามาเขียนเพราะแฟชั่นมันสนุก มันเปลี่ยนไปทุกวัน อย่างเงี้ยตอนนี้ผมทรงนี้แต่งหน้าแบบนั้น ฟอร์มของเสื้อเป็นอย่างนั้น texture ลายสี ครูเห็นสิ่งพวกนี้แล้วครูก็เอามาวาด ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ทุกครั้งที่ไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยจะเจอคนแปลกๆใหม่ๆ จะเจอแบบ เรื่องราวใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็หยิบมาเป็น inspire ในการวาดรูป แล้วในทางกลับกันการวาดรูปของโอก็เป็น inspire ในการทำเพลงด้วย
แรงบันดาลใจในการวาดบ่นๆก็เอามาจากเรื่องรอบตัว ตัวเองเจออะไรมาของวันนั้นอะไรที่ไม่พอใจ คุณแม่บ่นเพื่อนบ่นเพื่อนเหน็บมนุษย์ป้าอะไรแบบนี้ค่ะก็มีมาหมดค่ะ
จริงๆแรงบันดาลใจไม่จำเป็นต้องไปหาไกลๆนะครับสิ่งรอบตัวเราแค่มาร้านกาแฟแค่นี้ก็มีแรงบันดาลใจให้เราทำงานได้เยอะแล้วครับ
คือลายเส้นมันจะดูน่ารักสีอะไรพวกนี้มันจะ colorful มากๆแต่ว่า คอนเทนต์มันเนี่ยจะค่อนข้างดิบผมอยากเล่าอะไรที่แบบมันดูสนุกที่สุดแล้วก็ไม่น่ารักจนเกินไปเรื่องไหนที่มันพูดยากๆในสังคมแล้วก็พยายามเอาศิลปะเอางานภาพวาดของเราไปอุดตรงนั้นนะครับ
จริงๆแล้วครูก็เขียนคนแหละ แต่คนของครูครูชอบบอกใครๆว่าครูเขียนรูปเคารพธงชาติคือไม่มี action ยืนตรงธรรมดา แต่สิ่งที่ครูสนุกไปกับมันก็คือการทำผมแต่งหน้าแต่งตัวกระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับ เพราะว่าอยู่จะรู้ว่าแฟชั่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา สิ่งที่ครูได้แรงบันดาลใจเอามาเขียนมันสนุก
จะอยู่ที่ลายเส้นที่สะอาดแล้วก็ ดูเข้าใจง่ายมองโลกในแง่บวกแล้วก็พวกคู่สีผมก็วาดหมดเลยทั้งคนสัตว์สิ่งของต้นไม้
โอเป็นคนชอบส่งสติกเกอร์แทนคำพูดเหมือนกันนะ สติกเกอร์ที่ดีเนี่ยต้อง ให้อารมณ์ที่มันความรู้สึกแทนคนที่กำลังจะพูดอะค่ะ อย่างเช่นแบบอย่างบางอันเนี้ยเงิบอะ <laughs> ภาพเงิบเนี่ยที่มัน พูดอะไม่เท่ากับรูปหรอกโอ้ว่ารูปมันแบบมันใช่เลยหรือเวลาแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันได้กว่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสติกเกอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องแบบถ่ายทอดอารมณ์คนที่กำลังจะพูดได้ เต็มๆอะ
สติกเกอร์ต้องสื่อสารอารมณ์ของคนคนนั้นได้ครับต้องการสื่อในสิ่งที่เราต้องการพูดให้ได้
อยู่ต้องสนุกกับตัวเองแล้วปล่อยของออกมาใหม่ มันถึงจะเป็นตัวของตัวเองและสามารถไปอยู่ในมือของใครๆถ้าอยู่ได้ทำนะมันก็ ใช่ไหมเป็น reference ที่ดีในชีวิต
ถ้าคิดว่าจะทำธุรกิจกับมัน มองเรื่อง Marketing ด้วย ว่า character เรา ตรง Target ไหม คนอยากโหลดไหม คนอยากใช้ไหม แต่ถ้าไม่คิดถึงขนาดนั้นทำในสิ่งที่เราชอบนะคะแล้วก็ส่งไป ดีไซเนอร์ทุกคนนะ ทั้ง artist comic artist นักวาดภาพประกอบ illustrator และ character design ทุกคนอยากลงสติกเกอร์ที่ LINE อยู่แล้วครับ ทุกคนใช้ LINE รู้อยู่แล้วว่าอยากลง ฉะนั้นเมื่อ LINE ประกาศออกมาว่าเปิดรับสติกเกอร์ ไม่มีใครเลยที่ ไม่สนใจฮะ Creator Market เป็นแกลเลอรี่แสดงผลงานที่ ใหญ่มากๆ และมีคนสามารถเข้ามาดูได้จากทั่วโลก
สนุกดีครูว่ามันย่อโลก งานของเราเนี่ยอาจจะได้ไปอยู่ในที่ต่างๆของโลกคนเห็นแล้วก็สนุกไปกับมันครูก็มี plan ว่าจะทำเหมือนกันอย่างน้อยอ่ะคนที่ชอบครูในเมืองไทย ก็จะได้สนุกไปกับมันได้ในทุกๆวันได้เจอเราทุกวันแบบนี้
โอ้ว่าคนที่มีความสามารถเยอะมากในโลกใบนี้แล้วแบบทำยังไงอะคนถึงจะได้เห็นความสามารถของเขาอะก็คือพอมีตรงนี้มาเนี่ย ทำให้คนแบบ400 ล้านคนได้เห็นผลงานของตัวเองอะโอ้ว่าเป็นช่องทางที่ดีมากๆค่ะ